เขาเนี่ย
อย่าเราห้ามดราม่า
อย่า มาอย่านะมาอุ้ย
เล่นทำไม
เล่นทำไมทำ
เป็นคุณหนูเล่นได้หรออะไร
เออ เออเป็นคุณหนูเล่นได้เหรอแล้วเนี่ยซึ่งจริงๆนะแม่บอกเลยว่าคนเป็นแม่พอลูกอยากทำอะไรเราก็เต็มที่
ผิดหวังก็เยอะผิดหวังมาอุ้ยปีกว่า2ปีก็มีอะไรเงี้ยพยายามทุกอย่างเรียนการแสดงก็แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบ
เอาแม่ผิดค่ะแม่ผิดแม่เดินอย่างนี้ค่ะ <laughs> เอาต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอาใหม่นะคะ 5 4 3 2ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะวันนี้ก็กลับมาในโหมดของ
อืม
Story Time มาคุยกันใน topic ที่ทุกคนถามมานะคะเกี่ยวกับว่าช่วงหลังอยู่ๆก็คนแท็กมาเยอะมากเลยนะทุกคนว่าละครที่เพื่อนเคยเล่นมาเมื่อ
อืม
5-6 ปีที่แล้ว
เออใช่
ใช่ไหมนั่นก็คือเรื่องสุดแค้นแสนรักอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ทุกคน
อืม ใช่
work from home อยู่ที่บ้านหรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านเนาะก็เลยมีเวลามากขึ้นก็เลยกลับไปดูละครเก่าๆกันหรือเปล่าไม่รู้เพราะคนแท็กมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยว่าละครสุดแค้นแสนรักแล้วเขาก็ไปเห็นว่าเราเล่นนั่นเองซึ่งมันนานมากแล้ว6ปีที่แล้วนะคะทุกคนก็แอบอายและเขินนิดนึงแต่คนก็ถามมาว่าเพื่อนไปเล่นได้ยังไงแล้วก็ทำไมถึงอยู่ๆไม่ได้ไปเล่นแล้วหรือว่าอย่างไรก็ตามก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
อืม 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 เออ อืม อืม อืม
subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะค่ะงั้นเดี๋ยวขอเล่าย้อนกลับไปก่อนนะคะคือจริงๆแล้วอ่ะความใฝ่ฝันของเราก็คือใฝ่ฝันอันสูงสุดคืออยากเป็นผู้จัดละคร
อืม อืม เออ
อันดับแรกก่อนนะ
อ่า
ซึ่งทุกวันนี้ถามว่ายังอยากทำอยู่ไหมก็ยังอยากทำอยู่นะอยากจัดซีรีส์อยากแบบว่าทำซีรีส์ทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนชอบอ่านนิยายชอบดูละครมากทุกคนอาจจะไม่รู้นะคะแต่ว่าเราเป็นคนติดละครมากนะจ๊ะทุกคนแล้วก็เป็นคนชอบอ่านนิยายนะคะ
อืม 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 อืม
ก็นั่นแหละค่ะ <laughs> เป็นคนบ้าละครมากค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบว่า
เออใช่ใช่ เป็นความใฝ่ฝัน
ชอบเป็นความใฝ่ฝันอะไรอย่างงี้ว่าอยากทำอยากแบบเป็นผู้จัดละครจัดรายการทีวีจัดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันก็ยังไม่ได้ไปถึงณตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนที่เราจะทำเบื้องหลังหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากลองชิมลางเบื้องหน้า
อืม อืม
อยากเล่นละคร
อืม
อยากทำงานในวงการอยากอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืม เริ่มต้นก่อน
เริ่มต้นก่อนโดยการที่ว่าสัมผัสชีวิตในกองถ่ายอยากรู้ว่าเราทำได้ไหมเราอยู่ได้ไหมออกกล้องแล้วเราเป็นไงเราชอบอ่ะเหมือนเรารู้สึกว่ามันเป็นศิลปะอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราหลงรักมันเราชอบมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ออกกล้องอืม อืม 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 ต้องคนเข้าใจอ่ะบางคนก็ไม่เข้าใจแต่ว่าเอ้ยทำไมน้องพระเพื่อนจะต้องอยากเล่นละครเล่นละครนั่นคือมันเป็นสิ่งที่เขาคิดมาตั้งแต่เด็กอ่ะอาจจะเป็นด้วยสายเลือดหรือเปล่าเราไม่รู้นะเพราะว่าตอนก่อนเนี่ยคนก็จะชอบคิดว่าโอ๊ยหรืออาจจะเป็นเพราะว่าดวงใจเป็นคนอุ้มบุญให้เลยก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเออเหมือนอยากเป็นนักแสดงแต่พอนับเสร็จปุ๊บป้าอีบอกอุ้ยแต่คนที่จะเป็นนักแสดงหรือไม่ใช่ป้าหรอกนะแม่แม่แม่ลูกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย แม่ จริงๆแม่เคยบอกว่าความจริงแล้วแม่อยากเป็นผู้ประกาศข่าว
ใช่แล้วแม่เนี่ยตอนสมัยเด็กๆเนี่ยตั้งแต่ป .1ยันมศ3ตายแล้วมศอีกแล้ว
มส มส
มศ3อะไรเงี้ยบอกเลยว่าจะเป็นผู้นำตลอดจะเป็นคนที่แสดงออกตลอดเพราะหนึ่งเป็นบอกเลยเป็นหัวหน้าชั้นมานะตั้งแต่ป.1ยันมศ3แล้วก็จะแสดงมีการแสดงเนี่ย
มสสามนี่คือมสามหรือมอะไรมันมี
เออ มประมาณนี้มประมาณมสี่มาจากมสี่มากกว่าเออแล้วก็จะแสดงละครลำละครอะไรเงี้ยทุกปีให้กับโรงเรียนที่บ้านในตระกูลเนี่ยทั้งหมดพี่น้อง5คนเนี่ยจะแสดงละครแบบเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่หน้าเวทีเนี่ยแหละ
มสามมสี่ สายกิจกรรมว่าอย่างนั้น
เออเนี่ยต้องก่อนเลยคุณอุ๊นี่จะต้องออกข้างหน้าก่อนเลยว่าเป็นคนที่จะต้องเป็นนำทัพอ่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่อาจจะแบบ ซึมมา
ซึมซับ
ในสายเลือดเขาอ่ะเอาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมาจากแม่
แต่จริงๆเราเป็นคนขี้อายนะ
เออใช่ใช่อืม
เราเป็นคนขี้อายนะจริงๆแล้วอะแต่ว่า
ใช่ อยากเล่นละคร
เออชอบคือแต่ว่าพอเข้าไปหน้ากล้องเราก็สามารถที่จะทำ5
ใช่
4 3 2เราก็สามารถที่จะทำได้
เออ
แต่ว่าถ้าถามว่าให้ขึ้นไปบนเวทีแบบสมมติไปกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆแบบว่าจะให้เราขึ้นไปบนเวทีไปร้องเพลงไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่ทำ
อืมเราไม่ทำใช่ใช่
เออเราเป็นคนอายขี้อายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออใช่
ถ้ามันเป็นงานอะไรเงี้ยเออเราทำได้
อืม เออแล้วเขาก็ เริ่มเลยตั้งแต่แรกเขาก็บอกเลยว่าเนี่ยลูกอยากเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยเราเองเนี่ยความเป็นแม่เราจะมีความรู้สึกว่าอะไรที่ลูกอยากทำเราก็อยากให้ลูกแบบให้เขาสมใจอ่ะ
support support
เออ support เขาอะไรเงี้ยแม่ก็เออก็ต้องนั่งคิดแล้วว่าเอ๊ะเราจะเอาเขาเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเพราะหนึ่งเขาแบบ no name คือเขาไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นอะไรเลยเราก็จะต้องหาเออใครที่แบบรู้จักหรืออะไรเงี้ยบังเอิญตอนช่วงที่เขาเนี่ยอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาตอนนั้นอายุสักประมาณเท่าไหร่นะคะตอนนั้นอยู่ดีสอะเดี๋ยวประมาณ15น่ะประมาณนั้นได้พอดีคุณดาวพฤทัยเนี่ยทำละครเด็กซีรีส์
อุ้ยโนนั้นเข้ามหาลัยแล้ว
เกี่ยว เขายังว่า
เข้าแล้ว
เหรอ
ใช่
อ้าวเหรอเอาตายแล้วมันดู
ใช่
baby มากอ้าวเหรอ
เข้าแล้วเข้ารู้สึกว่าปีหนึ่ง
เหรอ
ใช่
My Melody อะนะ
My Melody ปีหนึ่ง
อ๋อเหรอเออ อืมอืม
ใช่ปีหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่งอ่ะโอเค
ช่วงเล่นละครครั้งแรกอะช่วงเข้ามหาลัยแล้วเออ
อ๋อเหรอเออเพราะว่าในเมื่อลูกเราอยากทำเราก็ต้องแบบว่าวิธีคือลุยเลยไปบอกเลยบอกเนี่ยค่ะน้องดาวขาเนี่ยหลานนะคะถ้าเกิดมีละครเรื่องไหนนะคะที่มันแบบเหมาะกับหลานนะฝากหลานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็บังเอิญมีเรื่องนี้ก็เลยได้ไปชิมลางเรื่องนี้ก่อนอ้าวเรื่องที่หนึ่ง
เหมาะ มันก็เป็นซีรีส์เด็กแบบเป็นซีรีส์เพลงเด็กตอนนั้นก็ต้องไป
ใช่ อ่ะ
cast ไปอะไรเหมือนกันนะทุกคนก็ตามขั้นตอนเหมือนกันว่า
ใช่ใช่ใช่ตามขั้นตอน ใช่ ไม่ใช่ว่าใช้เส้นแล้วได้เลยอะไรอย่างนี้
เออก็ไป cast ตามขั้นตอนเหมือนกันก็อ่ะพอผ่านก็ได้เข้าไปเล่นรู้สึกว่าเรื่องนี้เล่นประมาณปีกว่าเนาะเพราะมันเป็นซีรีส์ทุกอาทิตย์อะทุกคนเหมือนซีรีส์เด็กทุกอาทิตย์เลย
อืม อืม ใช่ เออ ใช่ใช่
ก็เล่นอยู่ประมาณปี
ปีกว่าปีกว่าแล้วก็แม่ก็ถามเขาว่าเหมือนเมื่อกี้ที่ถามว่าเบื่อไหมเขาก็บอกไม่เบื่อทั้งที่แบบบางครั้งนี่นะโอ้โหกว่าจะถ่ายเสร็จเนี่ยบางทีเนี่ยเขานัด7
กว่า
โมงเช้ากว่าจะเสร็จเนี่ยเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่เบื่อเขาสนุกได้ไปเจอเพื่อนได้ไปเจอพี่ดาราได้อะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บเขาก็บอกมีลูกก็ยังอยากเล่นอีกอะไรเงี้ยเราก็
เที่ยงคืนอะไรอย่างงี้ก็มีห้า ก็สนุก แล้วมันก็แบบมีโอกาสด้วยแหละคือโอกาสเข้ามาพอดีพอโอกาสเข้ามาเราก็รู้สึกว่าทำไมเราจะไม่ลองอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไป
เออใช่ อืม อ่าใช่
cast หลายที่มากเลยนะทุกคนผิดหวังก็เยอะ
ใช่อกหักนะจ๊ะอืมอืม
ผิดหวังก็เยอะ ผิดหวังมาอุ้ยปีกว่า2
ใช่
ปีก็มีอะไรเงี้ยพยายามทุกอย่างเรียนการแสดงก็แล้ว
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่
ทุกอย่างก็แล้วอะไรเงี้ย ก็ทำทุกอย่างที่เด็กทุกคนทำอะไรเงี้ย
ใช่แคสไม่ผ่านก็คือไม่ได
ไม่ผ่านไปเหมือนที่ทุกคนเขาไปกัน
้
ไป cast ตามช่องก็ไปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
cast ช่อง
ใช่
2-3 รอบก็มีอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่
ก็ทำเหมือนที่ทุกคนทำนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จนกระทั่งโอเคมีโอกาสเรื่องสุดแค้นแสนรักที่ทุกคนได้พอมารู้จักเรา
ใช่ ใช่ อืม อืม
มากขึ้นเนาะก็คือของช่อง3นั่นเองก็คือของแม่จิ๋มมยุรฉัตร
อืม ใช่
กับพี่หนุ่มกฤษใช่ไหมคะก็เหมือนมีคือมันเป็นละครเรื่องนั้นเป็นละครที่มีเด็กใหม่เข้าไปเล่นเยอะ
ใช่ อืม
แล้วก็
โชคดีมากเลยว่าเรตติ้งสูงสุดอะมากเลยอะอืม
เป็นโชคดีมาก ใช่แล้วก็ แต่ตอนที่ไปเล่นก็ต้องไป cast เหมือนกันคือตัวละครที่เราเล่นก็ไม่ใช่ว่าเรามีเราคนเดียวที่เหมือนถูกจิ้ม
ใช่ใช่ อืม
ก็เราก็ต้องไปแข่งขันกับคนอื่นเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยก็พอสุดท้ายก็อ่ะได้เป็นเราที่รับเลือกไปเล่นรับบทลาดาดานะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่จะคิดแต่ว่าแม่อุ๊นี่มีเส้นคือไม่ใช่มีเส้นนะแค่ว่านำพาไปให้ลูกเข้าไปได้แคสแค่นั้นเองอืม
ใช่ มี ใช่ ได้แคส แล้วนอกเหนือจากนั้นก็อยู่ที่เราแหละ
ต้องใช้ความสามารถของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อ่ะได้ไปเล่นเรื่องสุดแค้นแสนรักแล้วก็เป็นอะไรที่โอเคประสบความสำเร็จอันดับหนึ่งระดับหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นก็คือ
อ่า ใช่ ใช่ตอนนั้นเลยอ่ะดังมาก
ดังมากๆแล้วก็
ถนนโล่งอ่ะเราก็ปลื้มใจเนาะอืม
ก็สนุกมากถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปติดตามได้นะคะแย่ๆจริงมา rerun บ่อยมากทุกคน
โอ้โหบางคนที่ดู5-6 รอบนะเออ ใช
rerun จน่เขินอะพอช่วงที่ rerun ทุกคนก็อาจจะเริ่มทักมาแหละว่าอ้าวน้องพะเพื่อนเล่นด้วยหรอหรือว่าพี่พะเพื่อนเล่นด้วยหรอเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม มาอีกละ อืม อืม
ก็เป็นอะไรที่นั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์เรามากๆเพราะว่าถือว่าเป็นละครเต็มเรื่องแรกแล้วก็
อืม ใช่ อืม ประสบความสำเร็จ
โอเค
แล้วคนจำได้
คนจำได้ด้วยแล้วก็
ทุกวันนี้คนยังจำได้อยู่เลยแปลกมากคงใช้จำแก้มคุณเนี่ยแหละนี่ไม่ค่อยเหมือนใครเนี่ยแหละแก้มคุณเนี่ยแหละอืม
แล้ว จะบอกว่าคือโอ้โหก็ผ่านอะไรมาเยอะมากกับเรื่องนี้เพราะว่าไปถ่ายต่างจังหวัด
อืมอืม อืม
ช่วงนั้นคือช่วงปี3
อืมเรียนก็หนักมากใช
เรียนหนักมากแล้วปี3เป็นปีที่เรียนหนักที่สุดและสอบคือหนักมากแล้วมันเป็นวิชาที่หนักมากจริงๆทุกคนแล้วแบบเรายังงงเลยว่าเราผ่านช่วงนั้นมาได้ไงยังจำได้อยู่เลยว่าไปถ่ายละครแต่โชคดีมากคือเราเรียนธรรมศาสตร์ท่ารังสิตใช่ไหม
่ เออ อืม อืม อืม
แล้วเราถ่ายละครที่ปทุม
อืม
แล้ว
การเดินทางไม่ยาก
location บ้านของเราที่เราต้องถ่ายเป็นประจำอะ
อืม
อยู่คลอง6มั้งถ้าจำไม่ผิดบ้านคลอง 6คลอง 12 อะไรประมาณนี้ถ้าเราจำไม่ผิดซึ่งไม่ไกลเลย
เออบ้านยายแย้มอ่ะอยู่คลอง 6คลอง 12อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมอืม ใช่
ก็คือพอถ่ายเสร็จปุ๊บกลับมานอนบ้านเพื่อนที่รังสิตแล้วตอนเช้าก็คือ
เออ ไปสอบ
ไปสอบก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราผ่านช่วงนั้นมาได้ไงวะจำได้อยู่เลยว่ามีอยู่วันหนึ่งเลิกกอง5 ทุ่ม
อืม
เอ้ยย้อนกลับมาที่มหาลัยกลับมาอ่านหนังสือต่อ
ใช่ เออ
แล้วค่อยนอนแล้วก็วันรุ่งขึ้นไปสอบ
เออ ตีสี่อ่ะเออเออใช่
อะไรอย่างเงี้ยตีสองตีสองตีสามอะไรประมาณนี้คือโหดร้ายมากแต่ก็แบบมีความสุข
ตี เอออะไรเงี้ย มีความสุขเขาบอกเขามีความสุขอะไรคือซึ่งจริงๆนะแม่บอกเลยว่าคนเป็นแม่พอลูกอยากทำอะไรเราก็เต็มที่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีกระแสข่าวเข้ามาหาแม่เยอะมากตอนที่น้องเนี่ยเขาไปเล่นละครว่าทำไมแม่อู้ถึงให้ไปเล่นละครสะเทือนใจนิดนึงอะว่าแบบว่าแม่อู้เนี่ยตัวเองก็มีตังค์แล้วยังจะให้ลูกไปเล่นละครทำไมอะไรเงี้ยโอ้แม่แบบมีความรู้สึกสะเทือนใจตรงนี้มากเลยว่าเอ้าทำไมอะเราไม่ได้ร่ำรวยมากเป็นมหาเศรษฐีที่ไม่ต้องทำมาหากินไม่ต้องคิดเริ่มต้นชีวิตอะไรเลยเหรอเราก็เป็นคนที่ถามว่าก็มีฐานะแต่ไม่ได้ร่ำรวยมากมายจนที่จะต้องไม่ต้องทำอะไรแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจนะเพราะว่ามีคนพูดเยอะมากพอหลังจากสุดแค้นแสนรักปุ๊บเนี่ยเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขายังอยากเล่นละครอยู่แม่ก็แบบเราก็ไม่มีผู้จัดการอ่ะพอนะปุ๊บป้าอีทอะไรเงี้ยก็จะแบบไปฝากไปบอกไปพูดนะบอกเออเนี่ยน้องป้าเพื่อนนะคะยังอยากจะเล่นละครอยู่นะคะเงี้ยมันจะมีเสียงสะท้อนกลับมาหาแม่อีกอุ้ย
support ไม่ทำอะไรเลย ไปฝาก เล่นทำไม
เล่นทำไมทำ
เป็นคุณหนูเล่นได้หรออะไร
เออ เออเป็นคุณหนูเล่นได้เหรอแล้วเนี่ยเป็นลูกแม่อุไม่เข้าใจเลยแม่อุก็มีตังค์ทำไมจะปล่อยให้ลูกมาเล่นละครโอ้โหบอกเลยว่าประโยคพวกนี้นะทำให้เราสองคนนี่แม่ลูกนี่นะสะเทือนใจมากจนวันหนึ่งเนี่ยเขามาพูดกับแม่เลยบอกมีทำไมอ่ะการที่ลูกเป็นลูกมีเนี่ยทำให้ลูกเนี่ยไม่สามารถเล่นละครได้เหรอนี่เรื่องความจริงเลยนี่พูดแล้วน้ำตาจะไหลนะเพราะเราสงสารลูกอ่ะเพราะเราเป็นความรู้สึกว่าโอ๊ยตายนี่จะร้องไห้จริงๆเพราะว่าเขาเนี่ย
อย่าเราห้ามดราม่า
อย่าอย่าอย่า มาอย่านะไม่แต่นี่ความรู้สึกของความเป็นแม่นี่เรื่องจริงลูกนี่มันจะร้องไห้จริงๆเพราะเขาเนี่ยเขาพูดเลยว่าทำไมอ่ะ
ไม่เปล่าบอกว่าจะห้ามดราม่า ไม่ดราม่าเราไม่
ลูกเป็นลูกนี้ทำไมเล่นละครไม่ได้เขาถามคำนี้เราก็บอกมีก็ไม่เข้าใจเหมือนกับคนที่เหมือนกับที่พ่อแม่บางคนเนี่ยลูกอยากตีกอล์ฟหรืออะไรก็ตามพ่อแม่ถึงขนาดขายบ้านขายรถน่ะแล้วจนทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จเป็นแชมป์โลกในขณะที่น้องแม่ไม่ได้เคยคิดเลยน้องเพื่อนนี่แม่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นนางเอกหรือจะต้องเป็นอะไรแค่ว่าให้เขาได้สมใจอ่ะในสิ่งที่เขาปรารถนาอยากจะทำแค่นั้นเองให้มีประสบการณ์แต่เราไม่รู้ว่ามัน
โอ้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 กล้องสั่น
จะประสบความสำเร็จเป็นอะไรหรือเปล่าหรือจะเป็นดาราดังหรืออะไรไม่เคยคิดเลยแต่แค่ว่าต้องทำมาหากินถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเกิดแบบเป็นดาราได้ขึ้นมาจริงๆอ้าวก็ทำมาหากินเป็นตัวที่สองหรือตัว
กล้องสั่น เออ ใช่
น้องพระเอกน้องนางเอกเลยคือแม่ไม่ได้หมายตรงนั้นเลยแม่ถือว่าอ่ะ
2 3 ไม่สนใจ 4ก็ได้อะ
เออใช่ ใช่แม่ถือว่าแค่ว่าลูกเรามีความสุขในสิ่งที่เขาทำและเราก็มีความสุขกับเขาไปด้วยเพราะเวลาแม่ไปกับเขาแม่ก็มีความสุขก็ไม่แบบเพื่อนๆดาราก็น่ารักเด็กๆทุกคนน่ารักแล้วทุกคนจะคิดก่อนเสมอว่าเราสองคนแม่ลูกต้องเป็นคนเรื่องมากแต่ถ้าใครได้สัมผัสเราสองคนเราจะบอกเลยรู้เลยว่าเราสองคนนี้คือเป็นอะไรที่ง่ายมากทุกคนจะรู้หมดจนสุดท้ายเนี่ยที่เขาก่อนไปเรียนเมืองนอกเนี่ยเขาก็พูดอยู่เหมือนกันว่าอยากเล่นอีกสักเรื่องสองเรื่องเนี่ยพอมันได้ยิน
อุ้ย
อุยโทษลูกพอมันได้ยิน
เข้าปาก
ไอ้สิ่งเหล่านี้เข้ามาปุ๊บแม่พูดกับเขาเลยเลยลูกหยุดเถอะ
แต่ว่าเราได้เล่นอีกเรื่องนึงนะ
เออใช่
ก่อนหลังจากสุดแค้นปุ๊บก็จะมีอีกเรื่องนึงที่เราได้เล่นก็คือเรื่องพระพึงสีชมพู
อืม ใช่ใช่
ใช่ก็ช่อง3เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
อันนั้นคือก่อนที่เราจะตัดสินใจไปเรียนเมืองนอก
ใช่ใช่
ก็ พอหลังจากเรื่องเนี้ยก็มานั่งคิดแล้วว่าเอายังไงต่อดีอะไรเงี้ยว่า
อืม อืม เออ
เราจะทำอะไรต่อดีคือแต่ว่ามันก็เป็นช่วงเรารู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรจังหวะชีวิตจังหวะเวลาพอดีที่เรารู้สึกว่าหรือว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องไปเรียนเมืองนอกอะไรเงี้ยแล้วด้วยอะไรหลายๆอย่างมันทำให้เราคิดว่าเราควรไปเรียนก่อนละกันแล้วกลับมาค่อยว่ากันอีกทีว่าเราจะเอายังไงอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืม
ก็เลยตัดสินใจบอกแม่ว่า
ไม่เอาละ
ไม่เอาแล้ว
อืม
คือไม่เอาแล้วนี่คือไม่ใช่ยอมแพ้หรือถอดใจนะทุกคนแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมว่าเราควรที่จะไปโฟกัสเรื่องเรียนอีกรอบเพราะว่าอย่างน้อยยังไงเราก็ยังอยากเรียนปริญญาโทอยากจบปริญญาโทอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
ก็เลยบอกแม่ว่าอย่างนั้นเราขอไปเบนเข็มว่าเราขอไปโฟกัสเรื่องเรียนละกันงั้นขอไปเรียนต่อเมืองนอก
อืมใช่
ก็เลยตัดสินใจไปเรียนโทเมืองนอกนะคะก็แต่ก็ยังเรียนอะไรที่เกี่ยวกับทีวีเหมือนเดิมก็ยังเรียน
ใช่ ใช่ใช่
major เกี่ยวกับ television ก็คือเป็นจัดรายการทีวี
อืม
จัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยังตรงสายที่เรายังชอบอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืมอืม
จริงๆใจจริงอ่ะอยากเรียนแบบหนังอยากเรียนแต่ว่ามันใช้เวลานานมากก็เลย
อืม
<laughs> เราต้องไปอเมริกาซึ่งในระยะเวลาตอนนั้นคือคิดอะไรไม่ออกคืออยากไปอังกฤษเพราะรู้สึกว่าจบเร็ว
อืม อืม
แต่พอคิดไปคิดมาตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าทำไมเราไม่ไปเรียนอเมริกานะอะไรอย่างเงี้ยก็มีความย้อนแย้งกับตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยบอกว่าน่าตอนนั้นน่าจะไปเรียนเกี่ยวกับฟิล์มเกี่ยวกับอะไรอย่างงี้ไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละค่ะทุกคนไม่ทันละค่ะเรียนจบมาแล้วค่ะ
เสียดายเออ อืม อืม อืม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  อืมใช่แล้วก็แก่แล้วไม่ทันละอ่านะอืมใช่
นะ ไม่ทันแล้วค่ะกลับมาแล้วค่ะก็พอกลับมาปุ๊บก็เลยบอกแม่บอกว่าแล้วด้วยอายุด้วยสมัยนี้มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปแบบว่าโอเคเดี๋ยวนี้เขานิยมเด็กๆเนาะนิยมเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรากลับมาตอนนั้นก็24
อืม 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 เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่อายุมันเกินละอืมเป็นป้าเป็นแม่ละ
25 เป็นป้าแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็เลยบอกแม่บอกว่าเอองั้นลูกคงกลับมาทำธุรกิจทำ YouTube ดีกว่า
เออใช่แม่ก็บอกก็ดีเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยัง ตรงสายอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าอนาคตยังแบบยังรู้สึกว่ายังอยากเดินทางนี้อยู่
อืมอืม อืม
ก็ไม่แน่อาจจะเห็นเพื่อนจัดละครก็ได้นะคะแต่ว่า
เออใช่ใช่
ตอนนี้ก็ขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์อยากทำ YouTube ให้มันเต็มที่ไปก่อนอะไรเงี้ยซึ่งมันถามว่ามันก็ยังตรงสายของเราอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืม อืมอืม
อีกอย่างนึง ที่ยังอยากทำก็ยังอยากเป็นพิธีกรอยู่อะไรเงี้ยก็
อืมฮึ
มันเป็นอะไรที่ก็มันก็ยังอยู่เกี่ยวกับวนเวียนอยู่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละค่ะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเป็นพิธีกรรายการได้นะคะ
เออใช่
แอบขายของตัวเองนิดนึงแต่ว่า
เออใช่ค่ะ
คือแต่ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากมาโฟกัสเรื่อง YouTube
อืมใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็เป็นอะไรที่เราเรียนมาหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ตรงตรงตรงสายตรงสายเออแม่ก็สนับสนุนก็บอกเขา
ก็ ก็เลยเบนเข็มมาเป็นทางนี้แทนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าเสียใจหรืออะไรนะเพราะว่าก็ได้เคยได้ลองมาแล้วอะไรเงี้ยได้โอกาสมาแล้วอะไรเงี้ยก็
อืมอืมอืม อืม อืมฮึ
ถ้ามีโอกาสเข้ามาอีก
อืม
ก็ทำ
อ่าใช่ถ้ามีโอกาสใช่
แต่ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องวิ่งเข้าหาอีกครั้ง
อืม
ถ้าเมื่อไหร่มีโอกาสหรือผู้ใหญ่เห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าลองกลับไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็
อืม เหมาะกับเรา
เหมาะกับเราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อืม แล้วก็ขอให้ทุกคนตัดไปด้วยว่าลูกแม่อุขอ
ก็
<chuckles> อันนี้ขอจริงๆแม่แบบเครียดมากอืม
ไม่ก็ลองดูว่าก็เอาจริงๆคือเราไม่สามารถที่จะบอกทุกคนได้อะว่าเราเป็นยังไงหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือถ้ายังไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองก็อย่าเพิ่งตัดสิน
อืม อืม อืมใช่ ใช่ใช่
นั่นแหละค่ะทุกคน
ทุกอย่างอะไรก็ได้ค่ะขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็เป็นอะไรที่เขาชอบ
ถูก ใช่
ถ้าแม้แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นนักแสดงเกิดเขาบอกว่าแม่ลูกอยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้องเงี้ยแน่นอนแม่ต้องเอาไปฝากแล้วค่ะครูอู๋ค่ะที่ดีแดนนะคะ
แต่ ร้องเพลงไม่เพราะ
อ่ะแต่บังเอิญร้องเพลงไม่เพราะก็แม่ก็ต้องสนับสนุนอยู่ดีอะยังไงยังไงเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่ลูกอยากทำอะไรเราต้องให้สุดโต่งเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าแม่ไม่ได้เป็นคนที่แบบพยายามผลักดันลูกว่าต้องอย่างนี้ไม่ใช่เขาขอเองอยากจะทำเราก็เป็นฝ่ายสนับสนุนแค่นั้นเองค่ะจึงถึงบอกว่าบางครั้งเราได้ยินอะไรมาแล้วบางครั้งเราก็สะเทือนใจแต่ว่าตอนเนี้ยก็จบไปละไม่ได้สะเทือนใจละมันผ่านไปละณจุดนั้นใช่ใช่
Support แต่ มันผ่านมาหลายปีแล้วแล้วก็เราก็บอกแม่บอกว่าจริงๆช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยแบบใครจะคิดอะไรก็เรื่องของเขาเรารู
อืมใช่ใช่ มันต่างคนต่างคิด้
ตัวของเราเองดีแล้วคนรอบข้างที่สนิทกับเราจริงๆหรือว่าที่เขารักเราจริงๆหรือ
อืม อืม
รู้ว่าเราเป็นคนยังไงจริงๆอ่ะ
อืมอืม
อันนั้นก็พอแค่นั้นพอว่าเขารู้จักเราจริงๆนะว่าเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าที่ใครพูดมาทั้งหมดก็แสดงว่าอันนั้นเขาไม่รู้จักเราจริง
ใช่ใช่ใช่
เราก็จะบอกแม่ว่าช่างมันเถอะไม่แคร์แบบ
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นเครียดค่ะเครียดแต่ว่าตอนนี้ไม่สนใจละอืม
แต่ว่าเราไม่สนใจอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มาเป็น ปัญหาชีวิตของเรา
อืมอืมเขาเป็นคนที่ตัดง่ายแต่แม่อาจจะเป็นคนที่ก็วน
อะไร เรารู้ คือ เราแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้มาจากปากคนที่เรารักอะ
อืมอืม
พอถ้ามันไม่ได้เป็นปากจากคนที่เรารักเรารู้สึกว่าเราไม่ควรที่จะเอากลับมาเครียดแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นมาจากแบบเพื่อนหรือผู้ใหญ่ที่เรารักนับถือหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นนะค่อยรู้สึกนิดนึงแต่ว่าพออันนี้มันมาจากแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม อ่าอ่า
หลายแหล่งข่าวหลายปากหลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอย่าเอาเก็บมาคิดดีกว่า
อืมอืมอืม อืมการที่จะเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยมันก็เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่เขารักมันก็เป็นอะไรที่มันไม่ผิดไงคะเพราะจะให้เขาว่าเป็นลูกแม่ไม่ต้องทำอะไรมันไม่ใช่แม่บอกเขาเลยแม่ไม่ได้รวยล้นฟ้าแม่มีฐานะต้องใช้คำว่ามีฐานะใช่
พอกินพอใช้ อย่างสบาย
แต่ถ้าถามว่าใช้อย่างเดียวหมดแน่นอนเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณชอบจงทำไปแม่บอกกับทุกคนเลยนะคะว่า
หมด
อาชีพอะไรที่สุจริตลุยเลยค่ะไม่ต้องอายไม่ต้องแคร์ไม่ต้องสนใจ
เป็นแม่ค้าออนไลน์อย่างเราเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจเราชอบเรา
เออนี่ไงใช่ อืมอืม
happy กับสิ่งนี้เพราะว่ามันก็เป็นรายได้ของเรา
เป็นอาชีพของเขาอืม
เป็นอาชีพของเราแล้วเรา happy กับการที่เราจะทำตรงนี้
ใช่ใช่เขาก็มีความสุขมากเลยทุกวันนี้แล้วแม่ก็มีความสุขเพราะเขาอยู่กับแม่ตลอดเวลา <chuckles> นี่แหละค่ะ
ใช่ ถูก ค่ะแล้วก็ยุ่งวุ่นวายมากค่ะ
ใช่ใช่
ทุกวันนะคะก็สั่งเข้ามากันได้นะคะทุกคนฝากร้านนะคะ
ใช่ อืม นะมีอะไรบ้างคะลูก
ร้านแรกนะคะก็ Femme Studio นะคะรองเท้าแตะสำหรับผู้หญิงนะคะแล้วก็เสื้อยืดนะคะ Made from my backyard นะคะเป็นเสื้อผ้า
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
street นะคะแล้วก็กางเกงยีนของผู้หญิงเช่นกันนะคะ Fat for All Denim นะคะ FAD นะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่อีกนะคะก็
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Petits Bangkok นะคะเป็นเสื้อผ้าเด็กน้อยนะคะสไตล์เกาหลีก็เข้าไปดูกันได้นะคะก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
เดี๋ยวขึ้นไอจีเลยนะคะยาวๆ
ถูกค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็มาเล่าประสบการณ์อันนี้ให้ฟัง
นะคะ อืม
อีกทีนะคะเพราะว่าเห็นหลายคนถามเข้ามานะคะว่า
อ่า อืม
เราเคยเล่นละครใช่ไหมนั่นแหละค่ะทุกคนก็แอบเขินนิดนึงใครเคยเห็นเราเล่นบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะเพราะตอนนี้แอบกลับไปดูอันเก่าก็แอบขำตัวเองเหมือนกันนะคะว่าทำอะไรลงไป
อืม อืม อืมอืม อืม
นั่นแหละค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะอยากรู้อะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปออกมาให้ดูอีกเยอะๆนะคะก็
ค่ะ ใช่ นี่ค่ะอาชีพหลักด้วยนะคะ คือ YouTube นะคะจ้างนะคะจ้างค่ะ
YouTube ค่ะ
สปอนเซอร์ค่ะเข้าค่ะเข้าค่ะ ใครนะคะเป็นสปอนเซอร์นะคะ ก็ขอให้รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะคะ
Subscribe สิ
Subscribe เข้ามาเยอะๆ แล้วทุกคนที่ Subscribe ก็รวยด้วย ใครที่เข้ามาดูนะคะ ยอดวิวขึ้นสูง ทุกคนรวยหมดค่ะ
โอ้สุดยอดค่ะทุกคนก็ได้ละค่ะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
เสียงแหบมาก